เอเมนสวัสดีตอนเช้านะครับ เช้านี้เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในเช้าวันอาทิตย์ เชื่อว่าทุกครั้งที่เราให้เวลากับพระเจ้า ให้เวลากับพระคำ ให้เวลากับเรื่องฝ่ายวิญญาณ สัตย์ซื่อในการรักษาวันสะบาโต เราจะเห็นความสัตย์ซื่อของพระเจ้าในชีวิตของเรา อย่าลืมนะครับ ฝากอธิษฐานเผื่อคริสตจักรของเราเรื่องที่ดิน เราเราอยากเห็นพระเจ้าทำงานจริงๆนะครับ เราอยากเห็นพระเจ้าทำงาน เราอยากเห็นการอัศจรรย์เกิดขึ้น และอยากหนุนใจให้พี่น้องเป็นเป็นส่วนหนึ่งในการอัศจรรย์ครั้งนี้นะครับ ผมอธิษฐานเผื่อท่านให้ท่านมีมากเพียงพอที่จะ สร้างโบสถ์ด้วยกันได้ โบสถ์ที่เราสร้างคงไม่ได้มีผลแค่เรา ลูกหลานของเราเองเขาก็จะรับพระพรด้วย เป็นการลงทุนที่ ที่ครั้งหนึ่งที่เราเกิดมา เราสามารถมีผลต่อ เขาเรียกว่ามีผลฝ่ายวิญญาณ แม้วันหนึ่งเราจะจากโลกนี้ไป ท่านเชื่อแบบนั้นไหมครับ ผมเชื่อแบบนั้นจริงๆ วันนี้เราจะฟังพระวจนะพระเจ้าต่อด้วยกันนะครับ ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ จงทิ้งวาจาคดคดเสีย และให้คำพูดลดเลี้ยวห่างจากเจ้า ให้ตาของเจ้ามองไปข้างหน้า และให้การจ้องของเจ้าตรงไปข้างหน้าเจ้า จงสนใจในวิถีแห่งเท้าของเจ้า และทางทั้งสิ้นของเจ้าจะแน่นอน อย่าเหไปทางขวาหรือหันมาทางซ้าย จงกลับเท้าของเจ้าเสียจากความชั่วร้าย ข้าแต่พระเจ้าพูดกับเรา ให้คำพระเจ้าเป็นฤทธิเดช เปลี่ยนเราจากข้างใน เราผูกมัดอำนาจมืดไม่มีส่วนในในในการงานของพระเจ้า ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานเร้าใจและดลใจเรา ให้เราเติบโตขึ้นในการรู้จักพระเจ้าและในการไปในที่น้ำลึกกับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน หก กรกฎาคม สองพันสิบเอ็ด ก็ประมาณ สิบ ปีที่แล้ว มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อไบรอัน มาโตโยชิ ไปเที่ยวเยลโลสโตนกับภรรยา และเขาเองก็ไป hiking ไปปีนเขาไปไปในในในเส้นทางที่เรียกว่า Wapiti Lake Trail เขาเดินไปที่ trail นี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ไมล์ ใกล้กับ Canyon Village ภรรยากับกับสามีคือไบรอันเนี่ยได้เจอกับหมีแม่หมี grizzly bear แล้วก็ลูกของมัน ไบรอันบอกว่า รู้ว่าหมีกำลังจะมาแล้วเรียกให้ภรรยาเขาวิ่ง ภรรยาเขาก็วิ่งแต่ไบรอันวิ่งไม่ทัน สุดท้ายเองถูกแม่หมีทำร้ายและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเองก็ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าจริงๆสองคนนี้เนี่ยเขาเดินเจอแม่หมีกับลูกหมีตัวนี้แล้วหนึ่งครั้ง ก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็เดินต่อไปเรื่อยๆจนไปเจอครั้งที่สอง และก็หนีไม่ทันสุดท้ายไบรอันก็ตาย ถ้าท่านเดินไปไปเที่ยวป่าเที่ยวเขาแล้วท่านเจอแม่หมี กับลูกหมี ท่านท่านต้องบอกตัวเองแล้วว่าท่านเดินต่อไปไม่ได้เพราะว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นหนทางที่คาดเดาไม่ได้ กลับบ้านเลยนะครับอย่าอย่าไปต่อ ผมจำได้ว่าไปโยซิมิตี้ตอนนั้นก็ขอบคุณพระเจ้าไม่มีอะไรก็เดินเห็นลูกหมีเหมือนกัน กลับไปกับเจด้าไปกับลูก แต่ปรากฏว่าตรงนั้นมีมีมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วย เห็นลูกหมีแป๊บนึงไม่เห็นแม่มันแต่สุดท้ายเองโอเคเราก็ปลอดภัยในวันนั้น แต่พอมาเตรียมเทศครั้งนี้รู้ว่าถ้าครั้งหน้าเจอลูกหมีกับแม่หมีก็กลับบ้านเถอะนะครับ กษัตริย์โซโลมอนเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นกษัตริย์ที่ร่ำรวยแล้วก็ฉลาดที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ แต่มีเรื่องที่น่าทึ่งอันหนึ่งที่ที่โซโลมอนเล่าให้ฟัง คือโซโลมอนรู้จัก ความอันตรายของแม่หมีด้วย เขาได้พูดถึงแม่หมีกับลูกหมีเหมือนกันในสุภาษิตบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ สิบสอง พูดอย่างนี้นะครับ ให้คนไปพบแม่หมีที่มีลูกถูกขโมย ขโมยไป <coughs> ก็ยังดีกว่าไปพบคนโง่ในความโง่ของเขา คือแม่หมีที่มีลูกอ่อนเนี่ยอันตรายแล้วนะครับ เหมือนกับกับกับไบรอันที่ตายที่เยลโลสโตน แต่โซโลมอนก็บอกว่าแม่หมีที่มีลูกของมันถูกขโมยไปเนี่ย มันจะอันตรายมากกว่าอีก เพราะอะไร เพราะแม่หมีที่ที่มีลูกเนี่ย เวลาใกล้มันมันจะโกรธ แต่แม่หมีที่ลูกถูกขโมยไป มันจะดุมาก เพราะมันไม่ใช่แค่มีความโกรธ แต่มันมีความเจ็บปวดด้วย ดังนั้นเองมันจะการดุร้ายมันจะทวีคูณเป็นอย่างมาก โอกาสที่ท่านจะจะจะรอดจากแม่หมีกับลูกหมีเนี่ยน้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าแม่หมีที่ลูกถูกขโมยไปอีกโอกาสน้อยมาก ถ้าท่านเผชิญหน้ามันเนี่ย ยากมาก เห็นไหมครับว่าโซโลมอนเนี่ยเขาฉลาดแต่เขาเขารู้เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ที่สามารถ อ่าเขาเรียกว่าทำอันตรายกับชีวิตของเขาได้ เขาเป็นคนที่รู้หลายๆเรื่องจริงๆ ทำไมโซโลมอนยกตัวอย่างแม่หมีลูกหมีมา ก็เพราะว่าแม่หมีที่มีลูกอ่อน หรือแม่หมีที่ลูกถูกขโมยไปเป็นสัตว์ที่อันตรายมาก ทำไมหมีอันตรายครับ ถ้าเจอเสือกับเจอหมีเจออะไรดีกว่าครับ ถ้าสมัยก่อนผมคิดว่าเจอเสือดีกว่า แต่หมีเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวยังไง เขาบอกว่าถ้าคุณเจอหมีคุณหนีขึ้นต้นไม้เนี่ยหมีก็ปีนต้นไม้ได้ คุณเจอหมีคุณกระโดดลงน้ำหมีก็ว่ายน้ำได้ คุณจะเจอหลุมแล้วมุดเข้าไปหมีมันก็ขุดออกมาได้ หรือคุณจะวิ่งหนีหมี เขาบอกว่าหมีเนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยวิ่งเร็วประมาณสามสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมง แปลเป็นกิโลคือห้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่หมีวิ่งนะครับ คนเราโดยปกติเนี่ยหกวิ่งประมาณหกไมล์ต่อชั่วโมงหรือประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าเป็นนักกีฬาที่แข็งแรงอาจจะวิ่งได้ยี่สิบสามไมล์ต่อชั่วโมงหรือประมาณสามสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นเองไม่ว่าท่านจะเป็นกีฬาโอลิมปิกจะเหรียญทองจะอะไรก็แล้วแต่ ยากมากที่จะวิ่งหนีหมีได้ เพราะว่าหมีวิ่งห้าสิบหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าโซโลมอนบอกว่ามีสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าเจอแม่หมีที่ลูกมันถูกขโมย ในข้อสิบสองเมื่อกี้ที่อ่านไปบอกว่าก็คือไปเจอคนโง่ในความโง่ของเขา ไปเจอคนโง่แล้วก็ไปเห็นความโง่ของเขาเพราะอะไรเพราะว่าเพราะว่าคนที่ไม่มีสติปัญญาคนคนนั้นเขาสามารถ เขาเรียกนำหายนะมาสู่ชีวิตของเราได้เหมือนกัน ดังนั้นเองโซโลมอนกำลังเปรียบเปรยให้เราเห็นว่า ภาพของคนที่ขาดสติปัญญาอันตรายแค่ไหน ภาพของคนที่เอาตัวเองไปใกล้กับคนที่ไม่มีสติปัญญา แน่นอนคนคนไม่มีปัญญาหลายครั้งอาจจะเปรียบเหมือนคนที่เขาไม่ได้เดินอยู่ในทางแห่งความชอบธรรมเพราะอะไรเพราะว่าเขาก็มีโอกาสทำร้ายเราเหมือนกัน อันตรายมากนั่นคือมุมมองของโซโลมอน เช้านี้เองเราจะฟังต่อเรื่องการดำเนินชีวิตของคนมีปัญญา เราได้ฟังไปแล้วในสองครั้งที่แล้วในบริบทสุภาษิตบทที่สี่ เราได้ฟังว่าปัญญาได้มาจากการรับฟังคำสอนของพ่อโซโลมอนได้จากดาวิดโซโลมอนถ่ายทอดคำสอนต่อ ถ้าอยากจะมีปัญญาต้องเรียนพระคำ ปัญญาคือการรู้พระคำและเอาไปทำตามนั่นก็คือ concept ของโซโลมอน หลังจากนั้นเองเราได้เรียนรู้ปรัชญาความแตกต่างระหว่างการเรียนรู้ของคนยิวกับคนกรีก ปรัชญาการเรียนรู้ของคนยิวคือยิวเรียนเพื่อไปปฏิบัติทุกครั้งเรียนจบในห้องเรียนถ้ามีคนกรีกคนหนึ่งคนยิวคนหนึ่งคนคนยิวจะจะถามตัวเองว่าจะเอาไปทำต่อได้อย่างไรในสิ่งที่เรียน ส่วนคนกรีกปรัชญาการเรียนรู้เรียนเพื่อให้รู้ เขาอาจจะถามตัวเองว่า วันนี้รู้อะไรมากขึ้น ปรัชญาคนไทยคือเรียนเพื่อให้ไปสอบให้ผ่าน พอสอบจบเราก็ไม่รู้อะไรเลยนั่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักเรียนหลายหลายคนรวมถึงตัวผมด้วยสมัยก่อนที่เป็นนักเรียน ปัญญาได้มาจากการรู้ หลักการหลักพระธรรมของพระเจ้าแล้วเอาไปปฏิบัตินั่นคือมุมมองของโซโลมอน เช้านี้เองเราจะฟังบริบทสุภาษิตบทที่สี่เป็นตอนสุดท้ายและข้างหน้าเราจะลงลึกในข้อยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดที่เราได้อ่านไปหลายครั้งแล้วเรายังไม่ได้แตะมาเลยแต่อย่างน้อยเราเข้าใจก่อนว่าทำไมโซโลมอนต้องสอนปัญญา สิ่งสุดท้ายว่าเรามาดูด้วยกันในบริบทของตอนนี้นะครับ คือมั่นใจว่าปัญญาจะทำหน้าที่ของมัน โซโลมอนเนี่ยอยากให้คนมีปัญญา โซโลมอนมองแบบนี้ว่าการมีปัญญาเนี่ย เป็นเหมือนการมีคนคนหนึ่งคอยติดตามเราและคนคนนั้นจะซื่อสัตย์กับเราและคนคนนั้นจะช่วยเราให้พ้นภัยในทุกๆเรื่องดังนั้นเองโซโลมอนจึงรู้ว่าปัญญาจะทำหน้าที่ของมันบ้านใครเลี้ยงสุนัขไหมครับเรารู้ว่าเวลามีคนแปลกหน้ามามันจะเห่าหมามันจะทำงานของมันโดยอัตโนมัติเป็นธรรมชาติสุนัขที่เทรนดีๆมันจะมีสัญชาตญาณในการปกป้องเจ้านาย มันจะทำหน้าที่ของมัน ถ้าเราอ่านสุภาษิตตั้งแต่บทที่สี่บทที่สี่ข้อหนึ่งถึงข้อแปดโซโลมอนย้ำหลายครั้งว่าให้สนใจปัญญาอย่าทิ้งปัญญาเพราะปัญญาสำคัญที่สุด สุภาษิตบทที่สี่ข้อเจ็ดบอกปัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดฉะนั้นจงเอาปัญญาแม้เจ้าได้อะไรมาก็ตามจงเอาความเข้าใจก็พูดง่ายคือคือพยายามจะเข้าใจพระคำพยายามจะเข้าใจหลักการพระเจ้าพยายามจะเข้าใจน้ำพระทัยเพราะนั่นคือสุดจุด จุดสุดยอดเป็นจุดสุดยอดของชีวิตเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพาตัวเองไปสู่ในทางที่ดีขึ้นที่สูงกว่า ถ้าเราจำได้สมัยเด็กๆพ่อแม่ก็จะสอนเราให้เราขยันเรียนเพราะว่าในมุมมองของพ่อแม่การเรียนเก่ง จะทำให้เรามีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น ไปเรียนมหาลัยที่ดีก็ได้มีเพื่อนที่ดีเรียนคณะที่ดีก็มีโอกาสหาเงินได้เยอะ ครอบครัวคนไทยครอบครัวคนจีนคงพูดคล้ายๆกันและคงสอนคล้ายๆกันให้เราเรียนดีให้เราขยันเพื่อโตมาจะไม่อดตายซึ่งเป็นคำสอนที่ดี แต่สำหรับครอบครัวคนยิวเนี่ยเขาไม่ได้สอนลูกเน้นที่ขยันหรือเน้นที่เรียนเก่งเน้นที่ระบบการศึกษาก่อนถ้าเราจำได้เราฟังครั้งที่แล้วครอบครัวยิวจะสอนลูกตั้งแต่ลูกเริ่มพูดได้และสิ่งที่สอนก็คือสอนธรรมบัญญัติของพระเจ้า สอนให้เขาจำให้ได้หนุนใจให้เขาทำให้ครบให้ยึดมั่นและอย่าทิ้งคำสอนของพระเจ้า เพราะอะไรเพราะคนยิวเชื่อสุดใจว่าถ้าเรา ไม่ทิ้งพระคำพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งคนของพระองค์ ฟังดีๆนะครับถ้าเราไม่ทิ้งพระคำพระเจ้าจะไม่ทิ้งคนของพระองค์ บางคนบอกเป็นคริสเตียนบอกเราจะไม่ทิ้งความเชื่อเราจะไม่ทิ้งความเชื่ออันนั้นเป็นเรื่องอนุบาลไอ้ความเชื่อนี่คือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพระคัมภีร์ทั้งเล่ม ไม่ทิ้งพระคำไม่ทิ้งสิ่งที่พระเจ้าสอนไม่ทิ้งสิ่งที่พระเจ้าสั่งเอามาทำเอามาสำแดงให้อภัยเสียสละออกไปประกาศยินดีเป็นคนที่มีใจแห่งการมอบถวายเป็นคนที่ เขาเรียกว่ารักพระเจ้าสุดใจเป็นการกระทำคือถ้าเราไม่ทอดทิ้งพระคำพระเจ้าก็ไม่ทอดทิ้งท่าน พระพรจะไม่ขาดไปจากท่านไปจากครัวเรือนของท่านนั่นคือปรัชญาของคนยิวและนั่นคือปรัชญาของโซโลมอนด้วย ปรัชญาความสำเร็จของคนยิวจึงไปแขวนไว้กับท่าทีที่มีต่อพระวจนะพระเจ้า ปรัชญาเขาเรียกว่าปรัชญาความสำเร็จของคนยิวคือเขากับพระคำปรัชญาความสำเร็จของอ่าของคนจีนคนไทยไปแขวนไว้กับการศึกษาซึ่งไม่ได้ผิดอะไรแต่เขาเรียกว่ามันมีสิ่งมีมีเขาเรียกว่ามีสิ่งที่สูงกว่า คือการที่เรามีพระเจ้าเข้ามาช่วยเหลือเราให้เราไปสามารถไปไกลกว่าแม้เราอาจจะมีความจำกัดในการเรียนผมสมัยเรียนผมก็เรียนไม่ได้เก่งมากแต่แต่เขาเรียกว่ามีพลังพิเศษเข้ามาช่วยเราทำให้เราไปไกลกว่าความสามารถหรือความจำกัดของเรานั่นคือปัญญาของพระเจ้า ดังนั้นเองท่านอาจจะเรียนไม่เก่งท่านอาจจะมีหนี้สินเยอะท่านอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มีความจำกัดอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตถ้าท่านให้เกียรติพระคำถ้าท่านยึดในพระคำพระเจ้าจะไม่ทอดทิ้งท่านความจำกัดที่ท่านมีอาจจะทำให้ท่านไม่สามารถเข้ามหาลัยที่ดีได้ดูเหมือนอาจจะเงินเดือนอาจจะไม่ได้เยอะถ้าเทียบกับคนที่จบสูงๆแต่ถ้าท่านมีพระเจ้าเป็น backup เพราะว่าท่านไม่ทอดทิ้งพระคำผมว่าชีวิตท่านจะไม่เหมือนเดิมมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆส่องขึ้น ฉายแรงขึ้นจนฉายอย่างเต็มวันนั่นคือการสว่างจ้าที่สุด ดังนั้นเองตลอดพระคำสดุดีเองไม่ว่าพระธรรมสุภาษิตนะครับไม่ใช่สดุดีสุภาษิตและปัญญาจารย์โซโลมอนจะย้ำเสมอว่าให้เรียนพระคำเก็บพระคำไว้ในใจสัตย์ซื่อต่อพระคำเกิดมาเพื่อทำตามพระวจนะถ้าจำได้ใช่ไหมครับหน้าที่ของมนุษย์คือเชื่อพระคำแล้วก็ทำตามพระคำบางทีในสังคมไทยที่เป็นคริสเตียนเราแยกระหว่างเรื่องพระเจ้ากับเรื่องการเรียนของลูก แยกระหว่างเรื่องงานกับเรื่องพระเจ้าระหว่างหลายครั้งเองเราอยากให้ลูกประสบความสำเร็จโดยเน้นไปที่การศึกษาก่อนแล้วก็ให้เรื่องเรื่องเรื่องเด็กกับโบสถ์เป็นเรื่องรองเราให้ความสำคัญกับธุรกิจกับครอบครัวเป็นเรื่องหลักเรื่องเงินเป็นเรื่องหลักและเรื่องเรื่องพระเจ้าเป็นเรื่องรอง และหลายครั้งเอง เอ่อทำให้รากฐานชีวิตของเราไม่ได้เป็นรากฐานฝ่ายวิญญาณ เป็นรากฐานของพระเจ้าจริงๆ เพราะว่าเราเราเอาความสำเร็จไปพึ่งกับระบบการเงิน ไปพึ่งกับระบบการศึกษาซึ่งไม่ได้ผิดอะไร เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เองสามารถเป็นพระพรกับเราได้ แต่เรื่องหลักสุดคือต้องระหว่างเรากับพระเจ้า ปาซาโลมอนจึงหนุนใจเสมอว่าให้ยึดปัญญา เพราะปัญญาหรือหลักการพระเจ้าเอง มันเป็นตัวกำหนดทุกสิ่ง ทำไมปัญญาสำคัญที่สุด ทำไมต้องยึดปัญญา หรือพูดอีกอย่างว่าทำไมชีวิตคริสเตียนต้องยึดพระคำและทำตามพระคำให้เป็นเรื่องหลักของชีวิตก่อน เพราะว่าในมุมมองของโซโลมอนเขาเชื่อว่าปัญญาเป็นสิ่งมีชีวิต เวลาโซโลมอนพูดถึงปัญญาเนี่ยโซโลมอนจะเรียกว่าเธอ เปรียบปัญญาเหมือนผู้หญิง ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าปัญญา ปัญญาเป็นบุคคลและเธอเป็นผู้หญิง เธอมีหน้าที่ของเธอเหมือนกัน และเธอจะทำหน้าที่ของเธอด้วยความสัตย์ซื่ออย่างไม่มีที่ติกับคนที่ต้อนรับเธอเข้ามาในชีวิต และผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าปัญญา แน่นอนว่าโซโลมอนเชื่อในความสำคัญของปัญญา เพราะดาวิดเชื่อในความสำคัญของปัญญาก่อน ดาวิดเชื่อในความสำคัญของการมีพระวจนะและทำตามพระวจนะ และดาวิดเองเมื่อเขาเขาเข้าใจพระเจ้ามากขึ้นก็บอกอันนี้แหละคือปัญญา เขาก็เลยส่งผ่านปัญญาให้กับโซโลมอนที่เป็นเด็กหนุ่ม ดังนั้นเองจะดาวิดจะไม่ได้บอกว่าต้องเชื่อฟังพระคำนะ ต้องทำตามนะ นี่คือกฎนะ ดาวิดไม่ได้สอนแบบนั้น แต่เนื่องจากโซโลมอนเป็นชายหนุ่ม ดาวิดเองจึงเปรียบเปยปัญญาเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่ง ดาวิดอาจจะบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งจะแนะนำนะ คนนี้นะ ถ้าถ้าลูกมีอยู่เป็นคู่หูในชีวิตนะ หญิงสาวคนนี้เนี่ยจะทำให้ลูกประสบความสำเร็จ แน่นอนดาวิดคงแนะนำประมาณเปรียบเปยปัญญาเหมือนผู้หญิง ผู้ชายวัยหนุ่มก็อยากจะมีผู้หญิงคอยเคียงข้าง ดาวิดก็เลยแนะนำผู้หญิงที่ชื่อปัญญาให้กับโซโลมอน แน่นอนแล้วโซโลมอนก็ก็ใช้คำเปรียบเปยนี้มาเล่าให้กับเราฟังต่อ ว่าท่านอยากจะมีคนคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์กับท่าน ช่วยเหลือท่านได้ในทุกเรื่อง เธอคนนั้นชื่อว่าปัญญา และปัญญาจะได้ก็ต่อเมื่อเราต้อนรับปัญญา เมื่อเราต้อนรับคำสอนของพระวจนะพระเจ้า เมื่อเราฟังคำสอนของพ่อ เราฟังคำสอนของผู้นำ เรารับความจริงมาจากพระวจนะพระเจ้า และเราเรามันเก็บไว้ที่ใจปัญญาจะอยู่ที่นั่น นั่นคือมุมมองของโซโลมอน และโซโลมอนเองก็ก็บอกอีกว่าปัญญามีหน้าที่อะไรบ้าง เขายกตัวอย่างบางบางส่วนให้ฟังผมอ่านให้ฟัง สุภาษิตบทที่หก บทที่สี่ข้อหก อย่าทอดทิ้งเธอ ใช้คำว่าเธอ เธอนี่คือปัญญา และเธอจะรักษาเจ้า คำว่ารักษาในตอนนี้เนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า protect ปกป้อง คือปัญญาจะต่อสู้เวลาจะมีภัยอันตรายเนี่ยปัญญาจะออกรบแทนเราก่อน เพื่ออะไร เพื่อเราจะปลอดภัย จงรักปัญญา จงรักผู้หญิงคนนี้ และปัญญาจะระแวดระวังเจ้า คำว่าระแวดระวังเนี่ยภาษาอังกฤษใช้ว่า guard การหรือหรือเป็นเหมือนกับบอดี้การ์ดเนี่ยมาคอยอารักขาเฝ้าระวังให้เราปลอดภัย ยามหลับยามตื่นเราจะมีบอดี้การ์ดที่เป็นผู้หญิงที่ชื่อปัญญาคอยปกป้องดูแลเราแน่นอนฟังแบบนี้มันเหมือนจะเป็น concept แล้วไม่รู้มันมันปัญญานี้มันจะเป็นคนออกมาเป็นคนแล้วมา work กับเราปกป้องเรา คอยดูแลเราคอยเขาเรียกว่าระแวดระวังเราได้ยังไง เราไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกครับแต่ถ้าพระเจ้าสัญญาอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพียงแต่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจมัน ต่อมา โซโลมอนได้บอกอีกหน้าที่ของผู้หญิงคนนี้อีกเช่นในสุภาษิตบทที่สี่ข้อแปดจงตีราคาปัญญาให้สูงและปัญญาจะยกย่องเจ้า คือให้เกียรติให้เห็นความสำคัญของปัญญาใช่ให้มันมีค่าสูงถ้าจะเลือกอะไรเนี่ยปัญญาสำคัญที่สุดก็คือพระคำสำคัญสุด ปัญญายกย่องเจ้าคำว่ายกย่องเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่าโปรโมทคือคือปัญญาจะทำให้เราไปในที่ที่สูงขึ้น และและถ้าเจ้ากอดปัญญาไว้เหมือนกอดผู้หญิงไว้ปัญญาจะให้เกียรติเจ้าคือสุดท้ายชีวิตเองของเราเองจะมีเกียรติคนจะยอมรับชีวิตของเราคนจะให้เกียรติเราเพราะอะไรเพราะเราให้เกียรติพระวจนะพระเจ้า หน้าที่ของปัญญาบอกต่อในสุภาษิตสี่ข้อสิบสองเมื่อเจ้าเดินย่างเท้าของเจ้าจะไม่ถูกขัดขวางและถ้าเจ้าวิ่งเจ้าจะไม่สะดุดในข้อนี้ก็เราบอกปัญญาจะพาเราเดินไปให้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 เขาเรียกว่าให้เกิดความราบรื่น เดินไปในทางแห่งความชอบธรรมไม่ใช่ว่าจะไม่เจอปัญหาเลยในชีวิตนี้แต่มันจะเดินไปได้เรื่อยๆคนที่มีพระคำคนที่มีปัญญาคนที่ให้เกียรติปัญญาตีค่าปัญญาสูงคือหมายถึงว่าถ้าจะให้ลงทุนกับเวลาจะลงทุนกับการเรียนพระคัมภีร์ถ้าจะลงทุนกับอะไรก็แล้วแต่เราจะยอมจ่ายราคาเพื่อเราจะมานั่งฟังคำเทศทุกวันอาทิตย์เพื่อเราจะยอมมากลุ่มแคร์ตอนเช้าเราพยายามจะอ่านอ่านอ่านพระคำเพราะว่าเราไม่ได้มองพระคำเป็นตัวหนังสืออีกต่อไปหรือไม่ได้มองแค่เป็นอาหารฝ่ายวิญญาณแต่เป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเรานั่นคือปัญญา ปัญญาจะพาเราไปในที่สูงขึ้นปัญญาจะกุยทางเราให้เท้าของเราไม่สะดุด เราจะเดินอย่างปลอดภัยและไปในที่ดีกว่าที่ที่สูงกว่า มีสิ่งหนึ่งที่แปลกมากๆที่ตลอดพระธรรมสุภาษิตโซโลมอนเองไม่ได้ให้น้ำหนักกับเรื่องความเชื่อเลย เช่นต้องเชื่อพระเจ้านะต้องวางใจนะต้องอะไรก็แล้วแต่เพราะไม่ค่อยมีภาษาแบบนี้ในพระธรรมสุภาษิต หรือพูดอีกอย่างคือไม่ค่อยพูดถึง faith ไม่ค่อยพูดว่าความสำเร็จผ่านทาง faith หรือความเชื่อ แต่ความสำเร็จพระพรถ้าเราไปอ่านรวมๆเนี่ยความสำเร็จจะผ่านมาทาง faithfulness หรือความซื่อสัตย์ที่เรามีต่อพระเจ้าและการซื่อสัตย์ที่เรามีต่อพระเจ้าต้องสะท้อนว่าเราซื่อสัตย์ต่อพระคำของพระองค์ ยกตัวอย่างสุภาษิตยี่สิบแปดข้อยี่สิบคนที่ซื่อสัตย์จะได้รับพระพรมาก ซื่อสัตย์ยังไงครับคือซื่อสัตย์ต่อพระคำซื่อสัตย์ต่อปัญญาและปัญญาจะซื่อสัตย์ต่อท่าน นี่เองคือคือมุมมองของโซโลมอนแล้วก็มี key keyword อีกตัวนึงคือต้องยำเกรงพระเจ้า ฟังไปแล้วใช่ไหมยำเกรงคือตามตามพระคำเหมือนกันซื่อสัตย์ยำเกรงมีผลต่อ เราที่เราจะรับพระพรดังนั้นเองในมุมมองของโซโลมอนพระพรมีความสัมพันธ์โดยตรงกับความซื่อสัตย์ที่มีต่อพระคำความยำเกรงที่มีต่อพระคำคนที่รู้พระคำคนที่ทำตามพระคำคนที่รักพระคำปัญญาจะอยู่กับผู้นั้นเอเมนไหมครับ มีปัญหาหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยมากในชีวิตคริสเตียนหลายคน คริสเตียนก็คือความเข้าใจที่ที่ไม่ครบถ้วน ในการเดินกับพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการพึ่งพาพระเจ้า พึ่งพาพระเจ้านะครับเราเรามักจะถูกสอนว่าต้องพึ่งพาพระเจ้าเสมอในทุกๆเรื่อง ถ้าเราพึ่งพาพระเจ้าเสมอชีวิตเราจะไม่ขาดพระพร และทุกครั้งที่พอ พูดถึงการพึ่งพาพระเจ้าเราก็อาจจะหลับตาลงสักสิบห้าวินาทีแล้วบอกพระเจ้าช่วยด้วยช่วยตอบคำถามเรื่องนี้ด้วย ช่วยรักษาเราด้วยขอพระเจ้าเปิดทางออกด้วยขอพระเจ้าอวยพรเราเรื่องการเงินด้วยขอพระเจ้าเคลียร์ปัญหาที่เผชิญอยู่รู้สึกหนักใจกันหลายๆเรื่องพอเราอธิษฐานเสร็จปุ๊บเราก็ลืมตาเราก็บอกโอ้เราได้พึ่งพาพระเจ้าแล้วเรารู้สึกดีขึ้นมาทันทีแล้วเราก็บอกกับตัวเองเราบอกคนอื่นว่าเราวางใจพระเจ้าเราเราเชื่อว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อพระองค์จะทำการอัศจรรย์เรามั่นใจในพระสัญญา จบ ทั้งหมดจบภายในหกสิบวินาที แล้วเราก็บอกว่านี่แหละคือชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้า พึ่งพาพระเจ้า ทำทำสิ่งตรงนี้ถือว่าพึ่งพาจริงนะครับ แต่มันไม่ใช่ชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้า เพราะท่านหาทางออกไม่ได้แล้วท่านเลยมาทำแบบนี้ แต่สำหรับโซโลมอนชีวิตที่พึ่งพาพระเจ้าคือชีวิตที่พึ่งพาปัญญา หรือพูดอีกอย่างคือดำเนินชีวิตพึ่งพาพระเจ้าด้วยการดำเนินชีวิตตามปัญญาหรือตามคำสอนหลักการบทบัญญัติที่พระเจ้าฝากไว้ส่งต่อมาเป็นทอดๆจากพ่อสู่ลูก จากจากรุ่นรุ่น ผู้เชื่อสมัยก่อนมาสู่เราผ่านพระวจนะพระเจ้า การมีปัญญาคือการรับพระคำและทำตามนั่นคือมุมมองของโซโลมอน นั่นคือการพึ่งพาพระเจ้าคือการพึ่งพาปัญญา จำได้ไหมครับสุภาษิตสี่สี่บอกว่าจงรักษาบัญญัติของเราและมีชีวิตอยู่นั่นคือเป้าหมายหลักของการที่เราเกิดมาเป็นคนเป็นเป็นลูกของพระเจ้า พระเจ้าหนุนใจให้เรามีความเชื่อมากขึ้นเพื่อเรา จะได้เปลี่ยนใช้ความเชื่อเปลี่ยนชีวิตของเราจนเรากลายเป็นคนที่ซื่อสัตย์เฟสกลายเป็นเฟสฟูลกับพระเจ้า เพื่อเราจะเชื่อฟังและทำตามพระคำเพื่อเราจะกล้าผูกพันตัวและทิ้งตัวเก่าเพื่อเราจะกล้าทำสิ่งที่ถูกเพื่อเราจะกล้าซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่ใช้ความเชื่อมาแก้ปัญหาด้วยการอธิษฐานในพระนามพระเยซูเอเมนแล้วก็คิดว่าทุกอย่างจะจบ การอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้าสำคัญแต่การอธิษฐานไม่ใช่ทางลัดในการแก้ปัญหา เรื่องหลักพระเจ้าต้องการเปลี่ยนชีวิตเราเรื่องหลักพระเจ้าต้องการให้เราสนใจพระคำเชื่อฟังพระคำ คริสเตียนหลายคนขาดความเข้าใจในเรื่องการพึ่งพาพระเจ้าแล้วก็เรื่องความเชื่อรวมทั้งสองอย่างมาในเวลาเดียวกันตอนที่มีปัญหาในพระนามพระเยซูเอเมนจบแล้วเราบอกว่าเรามีความเชื่อเราบอกเราพึ่งพาพระเจ้าแล้วและหลายครั้งเวลาเดินกับพระเจ้าไม่ค่อยเดินกับพระเจ้าไม่ค่อยใส่ใจในการทรงเรียกไม่สนใจพระมหาบัญชาไม่สนใจเรื่องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง สนใจอย่างเดียวว่าตัวเองจะออกปัญหาได้ยังไงตัวเองจะเรียนจบเร็วได้ยังไงตัวเองจะมีครอบครัวที่ดีได้ยังไง สิ่งเหล่านี้เองไม่ได้ไม่ได้ใช้ความเชื่อ ไม่ใช่เรื่องของเขาเรียกอะไรอ่ะคือคือใช้ความเชื่อเพื่อจะได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ แต่ไม่ได้ใช้ความเชื่อเพื่อเราจะทำสิ่งที่พระเจ้าต้องการมากขึ้น หลายคนจึงไม่ได้มีความเชื่อแท้เป็นความเชื่อปลอม ถ้าคำอธิษฐานของท่านที่ผ่านๆมาท่านไม่ได้ให้พระเจ้าท่านไม่ได้ขอพระเจ้าให้ท่านมีส่วนร่วมในการรับใช้มากขึ้น ท่านไม่ได้ขอให้พระเจ้าเปลี่ยนชีวิตของท่านมากขึ้นท่านไม่ได้ขอพระเจ้าให้ท่านมีส่วนในการทำพระมหาบัญชาให้สำเร็จมีส่วนในการสร้างคริสตจักรให้แข็งแรงและท่านไม่ได้อธิษฐานเผื่อตัวเองเพื่อท่านจะเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้น เพื่อท่านจะเป็นพระพรต่อคนอื่นได้มากขึ้นเพื่อท่านจะถวายได้มากขึ้น ถ้าความเชื่อที่ท่านมีไม่ได้ทำให้ท่านสนใจเรื่องฝ่ายวิญญาณเรื่องน้ำพระทัยพระเจ้ามากขึ้น จงสงสัยในความเชื่อที่ท่านมี คนที่มีความเชื่อจริงๆ เขาจะความเชื่อนั้นจะทำให้เขาเป็นเหมือนพระเยซูมากขึ้นเป็นเหมือนอย่างน้อยเป็นเหมือนอัครทูตมากขึ้น จะทำให้เขา เป้าหมายเขาอยากจะเป็นเหมือนเป้าหมายของพระเยซูมากขึ้น แต่คริสเตียนหลายคน เขาบอกเขามีความเชื่อมากขึ้นเขาวางมืออัศจรรย์คนก็หายโรคเขาทำอะไรก็เห็นอัศจรรย์อัศจรรย์มากมายแต่ชีวิตไม่ได้เปลี่ยน และก็ไม่ได้อยู่เพื่อพระเจ้าจริงๆอยู่เพื่อที่จะมีรับพระพรประปรายบางครั้งบางคราว อย่าให้ชีวิตของเราเป็นแบบนั้นเพราะนั่นไม่ใช่การดำเนินชีวิตตามปัญญา แต่เป็นการใช้ความเชื่อในผ่านการอธิษฐานเพื่อมาแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วพอปัญหาเราหมดเราก็กลับไปดำเนินชีวิตเหมือนเดิมเสร็จปุ๊บเราก็กลับมาขออธิษฐานใหม่เสร็จปุ๊บปัญหามาเราก็เหมือนเดิมสุดท้ายชีวิตเราก็วนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารเราไม่เคยมาถึงจุดที่พระเจ้าสามารถใช้ชีวิตของเราได้ วันหนึ่งเมื่อเราตายจากโลกนี้ไปพระเจ้าจะถามว่า เอ่อเคยสร้างสาวกไหม พาคนมารู้จักพระเจ้ากี่คนเคยไปวางมืออธิษฐานเผื่อใครไหมชีวิตนี้เคยอยู่เพื่อช่วยใครบางคนไหมให้เขาให้เขาเข้มแข็งขึ้นในทางของพระเจ้า หรือที่ผ่านมาเราอยู่เพื่อตัวเองและก็ใช้ความเชื่อพูดเองตลอดเวลา โซโลมอนบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้เรียกการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา อยากหนุนใจพี่น้องหลายคนให้ ให้ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยท่านใช้คำอธิษฐาน อย่างเดียวเพื่อให้ท่านได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ ชีวิตคริสเตียนแบบนี้เป็นชีวิตคริสเตียนที่ตื้นเขินมาก เป็นชีวิตคริสเตียนที่ ไม่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าและพระคำของพระเจ้าจริงๆชีวิตของท่านควรจะมาถึงจุดที่ท่านได้สิ่งที่ท่านต้องการเพราะท่านเชื่อพระคำและท่านตามตามพระคำท่านได้สิ่งที่ท่านต้องการเพราะปัญญานำความสำเร็จและพระพรมาถึงท่านท่านได้สิ่งที่ท่านต้องการเพราะว่าท่านทำตามพระวจนะและพระเจ้าตอบแทนท่านตามสัญญาที่พระองค์เคยได้ไว้ให้ อธิษฐานยังสำคัญอยู่นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่สำคัญแต่บางคนไม่เอาอะไรเลยใช้ทางลัดอย่างเดียวเดี๋ยวก็ขอเดี๋ยวก็ขอพระเจ้าแก้ปัญหาเดี๋ยวก็ขอเรื่องนั้นเรื่องนี้ขอได้ แต่สุดท้ายเองพระเจ้าก็ตอบพระเจ้ารักท่านเสมอไม่ว่าท่านจะเป็นอย่างไร แต่ท่านจะไม่ได้สิ่งที่ดีสุดจากพระเจ้าเลยเพราะการได้สิ่งที่ดีสุดจากพระเจ้าไม่ใช่ผ่านความเชื่อผ่านการจ่ายราคา ยอมเสียสละยอมจ่ายราคา ผมที่ผ่านมาผมเชื่อว่าผมก็พาคนมาหาพระเจ้าเป็นเป็นนับร้อยคน ตั้งแต่วันแรกๆที่เชื่ออาจจะจะว่าจะพันคนก็เป็นไปได้ แต่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่ใช่เพราะความเก่ง แต่เพราะว่ายอมให้เวลากับพระเจ้าเสียถวายตัวรับใช้พระเจ้าตั้งแต่ จริงๆก่อนเรียนจบก็รับใช้พระเจ้าเต็มที่เต็มเวลาแล้ว สามสิบ ยี่สิบ สามสิบปีแล้วที่ ที่ที่จะกินจะนอนก็ก็คิดว่าทำยังไงพระเจ้าจะพอพระทัยทำยังไงจะมีคนรู้จักพระเจ้ามากขึ้นทำยังไงคนจะเติบโตกับพระเจ้ามากขึ้น มันไม่ใช่เรื่องความเก่งแต่เป็นเรื่องของการจ่ายราคา ถ้า ถ้าผมอ่านหนังสือสิบเล่ม ผมก็คงคงต้องให้เวลามากกว่าอ่านจะสิบเล่มจบ เราให้เวลากับสิ่งใดมากๆเราก็ได้เขาเรียกว่าเราก็ได้เกิดผลใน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 สิ่งนั้นเยอะถูกไหมฮะ ถ้าท่านไม่ได้ให้เวลากับพระเจ้าไม่ได้ให้เวลากับการประกาศไม่ได้ให้เวลากับการถวายไม่ได้ให้เวลากับกับสิ่งใดเลยที่เป็นเรื่องฝ่ายวิญญาณท่านก็เก็บเกี่ยวในฝ่ายวิญญาณได้น้อย การเดินกับพระเจ้าไม่มีทางลัดและกายฐานไม่ใช่ทางลัด กายฐานเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตคริสเตียน ทางลัดคือการทำตามพระคำพระเจ้าแบแผนที่ให้หมดแล้วในพระคัมภีร์เนี่ยมีเนี่ยคือทางลัดที่จะรับพระพรและพระพรจะไหลจากเราไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราทางลัดคือผ่านพระคำพระเจ้า อย่าเป็นคริสเตียนที่คิดว่าทางลัดคือใช้ความเชื่อและอธิษฐานเรื่องก็จบถ้าท่านคิดแบบนี้ท่านไม่ได้รู้จักพระเจ้าและถ้าท่านคิดแบบนี้ ท่าน นี่คือความคิดของเด็กฝ่ายวิญญาณถ้าท่านโตเป็นผู้ใหญ่แล้วท่านจะไม่คิดอย่างนี้อีกต่อไป ถ้าที่ผ่านมาท่านไม่ค่อยศึกษาพระวจนะไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยให้เวลากับพระคำ พระคำจะนำชีวิตท่านไม่ได้นะครับ ชีวิตท่านจะวนเวียนในถิ่นทุรกันดารไปเรื่อยๆครั้งหน้าเราจะฟังต่อการดำเนินชีวิตอย่างคนมีปัญญาจะต้องทำยังไงเราจะไปไปลงลึกในข้อที่เมื่อกี้เราได้อ่านไปตอนต้น หนุนใจนะครับ เป็นคริสเตียน เป็นคนแห่งพระคำเป็นคนแห่งปัญญาเอเมนไหมครับให้หลายถามพระเจ้าด้วยกัน ขอพระเจ้าพูดกับเราขอบคุณพระองค์ที่ ที่พระคำเองเร้าใจเรา ให้เราซื่อสัตย์กับพระองค์ ให้เรามีส่วนในอาณาจักรพระเจ้ามากขึ้น อวยพรเราที่ชีวิตเราจะไม่เหมือนเดิม ให้เรามีประโยชน์จริงๆกับอาณาจักรพระเจ้า ให้เรามาถึงจุดที่เรายอมพระเจ้าและบอกพระเจ้าว่าพระองค์จะใช้อะไรครับพระองค์พระองค์ยอม ให้มาถึงจุดที่ยอมพระเจ้าแล้วก็ยอมพระคำ แทนเผื่อพี่น้องพี่น้องหิวกระหายมีบางอย่างกระตุ้นท่านบอกว่าไม่ได้ละชีวิตนี้ต้องต้องต้องศึกษาพระคำจริงๆต้องตั้งใจฟังคำเทศจริงๆไม่อยากจะเหมือนเดิมอีกต่อไปในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนขอพระเจ้าอวยพรท่านนะครับ